อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องอ้นวันนี้ไปไหนมาทั้งวันเลยเที่ยว
อ๋อวันนี้ผมไปรับพี่ทศมาครับพี่ทศเสือทศเขาเรียกกันเสือทศ
เหรอ อ๋อเสือทศ เหรอ
ที่นั่นเขาเรียกกันเสือทศครับ
เหรอเสือทศเหรอ
พี่ทศ
อืมเป็นไงบ้างเสือทศเป็นไงบ้าง
โอ้หลบหลบมีหลบ
เหรอ
มีหลบมีหลบไปบ้านนึง <laughs> มีหลบมีพี่ชายสองคนครับ
<laughs> เหรอ เออ อ๋อ
ตอนแรกอยู่บ้านพี่คนนี้ไงแล้วก็โทรติดต่อมาแล้วก็คุยกันแล้วก็พอ
อ่า อ่า มองตรงนี้กล้องอย่างนี้
พอมาจริงๆก็
อ่า
ไปอีกบ้านหนึ่งครับ
อ๋อหนีว่างั้นเถอะ
หนีเหมือนจะหนี
<laughs> กลัวกลัวเพราะว่าเพราะว่าโดนเอาไปไปขังไว้บ่อยไงเออ
<laughs> มี โรงพยาบาลใช่กลัวว่าจะไปโรงพยาบาลอีกผมว่า
เออผมจะถามเพื่อนๆอย่างนี้นะ ตั้งแต่ที่ผมดูมาแล้วเนี่ยน้องอ้นเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วก็มีสติสตังตอนนี้นะเดี๋ยวจะทำช่องยูทูบเบอร์ให้น้องอ้นเพื่อที่จะได้มีรายได้ดีไหมอ้น
ดีครับพี่
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำยูทูบเบอร์เนี่ย มันทำง่ายแต่ว่า อ่าจะทำให้เขาเรียกอะไรจะสร้างรายได้เนี่ยมันก็ยากอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างรายได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่อ้นลองถาม เอฟ ซี ที่เห็นด้วยไหมกับพี่ตั้มเนี่ย
เห็นด้วยกับพี่ตั้มไหมครับแต่ว่าวันนี้มีคนทักนะ
เหรอ
ว่าให้อ้นเปิดช่อง
อ่า
พี่พี่นางฟ้าเขาก็เลยพี่นางฟ้าเขาเลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะ
อ๋อ อืม
จะอนุเคราะห์
ได้ได้ได้
ครับ
เดี๋ยว ผมถามความเห็นเพื่อนๆนะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเปิดช่องให้น้องอ้นเขาจะได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เอฟ ซี จะได้มากดติดตามนะครับถ้าจะชื่อเดี๋ยวผมใช้ อ้นบางทรายช่วยด้วยเอาไหม
โอ้โห
บ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหน
บางทราย
อ่าอ้นบางทรายช่วยด้วย ดีไหมเพราะว่าช่วยด้วยนี่มันเป็นนามสกุล บ้านพี่หมอปลา
ครับใช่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 
อืมเอาอ้นบางทรายหรือว่าอ้นช่วยด้วยอ้นช่วยด้วยสั้นไปอ้นบางทราย
สั้นไปใช่ใช่ใช่อย่างที่พี่ตั้มว่าจริงๆแล้วครับก็
อืม อ่าเอาอ้นบางทรายช่วยด้วยนะ
คิดว่าอย่างนั้น
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะทำช่องให้น้องอ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆเนี่ยกดติดตามด้วยดีไหม
ดีครับ
อืมโอเคตามนั้นนะฮะแล้วเป็นไงอยู่ที่สบายดีไหม
สบายดีครับมีความสุขดี happy ending เลยไม่เครียดเลยไม่ซีเรียสเลย
อ่า
แล้วก็มีความสุขด้วยวันนี้ก็ไปรับพี่ทศมาแล้วก็
อ่า
เพื่อนเต็มเลยไปหมดเลยพี่ตั้ม
เหรอ
ครับก็มีความสุขดีครับ
เพราะว่าพี่ดูแล้วว่าอ้นเนี่ยผ่านแล้วล่ะอ้นคืออ้นจะไม่ดื้อไม่เกเรแล้วก็คุยรู้เรื่อง นะทำยูทูบเบอร์ก็จะได้เอ่อมี เอฟ ซี จะได้คุย เอฟ ซี เป็นการส่วนตัว
ครับ
นะจะได้
จะได้
อ่าจะได้คุยกับเพื่อนๆไง
<laughs> ครับ
เวลาเพื่อนๆคิดถึงเราได้อัปเดตเราลง
ครับ
ให้เพื่อนๆได้กดติดตามให้ดูกันอืม ก็อันนี้ก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งนะที่ มาอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็รู้เรื่องขึ้นไม่เกเรด้วยนะเราดูแล้วนะฮะ เออประมาณนี้แล้ว มาอยู่นี่ความรู้สึกเป็นไงนะตอนเนี้ย
ก็สบายใจมากเลยพี่ ดีใจมากเลย
อืม
ครับ
อืม ชอบไหมที่เนี่ย
ชอบชอบ
อ่าชอบ
พี่พี่ตั้มหายไปนี่คิดถึงเลยนะ หายไปเนี่ยนะ
อืม อืม
แบบว่าคุยกันอยู่ทุกวันนะครับ
ใช่ใช่เนอะไม่เดี๋ยวพอเราทำช่องทำเสร็จ เดี๋ยวทำช่อง อ่า เฟซบุ๊ก เก่าถ้าเรามีใช้ได้ ก็เอามาถ้าใช้ไม่ได้เราก็สร้าง เฟซบุ๊ก ใหม่
สร้างใหม่สร้างใหม่
อ่าเอาไว้คุยกัน เอาไว้ติดต่อกันเผื่อใครไปไหนมาไหน
ครับ
อืม จะได้เป็น น้องอ้นจะได้เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ทีเนี้ย
ครับ
จะได้ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พ่อแม่เราจะได้เห็นด้วยว่าเราสร้างรายได้ เราทำมากินโดยสุจริต ดีไหม
ดีครับพี่ตั้ม
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พอน้องอ้นต้องจำจุดนี้ไว้นะ จุดหนึ่งที่เราเคยหลงผิดไปแล้วเนี่ย วันเนี้ยมีเพื่อนๆ เอฟ ซี เขาให้กำลังใจเราดีมาก เป็นกำลังใจให้เรามาก แล้ววันเนี้ยถ้าเราทำยูทูบเบอร์เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่จะสนับสนุน ถ้าสนับสนุนเนี่ยเขาก็จะมากดดูติดตามเรา
ครับ
ทำให้เราเนี่ยมีหน้ามีตาในสังคมมาอีกในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็เป็นเขาเรียกดาบสองคม ถ้าอ้นผิดพลาด หรือกลับไปหาสิ่งเก่าๆเนี่ย สิ่งนี้มันจะย้อนกลับเรามานะ แรงมากเลยนะ รับได้ไหม
ครับ รับได้ผมก็อยู่กับพี่ตั้มไม่ต้องน่าเป็นห่วงอยู่แล้ว
อ่า อืม
เรื่องยงเรื่องยาก็ดูแลกันอยู่ก็เห็นกันอยู่ก็เห็นกันอยู่
ใช่ใช่ วันเนี้ยพอถ้าเราพิสูจน์ตัวเองได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
ครับ
เออ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย อ่า เพราะอ่าเราฝากกับเพื่อนๆดิว่าเดี๋ยวผมจะทำช่องแล้วนะครับ
ผมจะทำช่องครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามในช่องที่จะทำต่อไปนี้นะครับ
อ่า อ้นบางทรายช่วยด้วย
อ้นบางทรายช่วยด้วยครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม
ครับ ขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณมากครับ อืม น่ารัก น่ารัก น้องก็น่ารัก โอเคนะเพื่อนๆนะ